ສະຫຼຸບບັນຍາກາດຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາມັນກໍໄດ້ການແລ້ວ
ลมพัดที่เท่า
ມັນກໍສຸດຍອດຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ລະ ຫາໃຊ້ໄດ້ແບບນີ້
ພາໄປເບິ່ງ
ເຂົາຈະເອີ້ນວ່າຈຸ
ເມກເບ ວอ่ะ
ຄາຂຽງ ຂອງແທ້ເລີຍນີ້
หน้าหนุ่มห้าง
เมกเบลอ่ะ กูถามว่าตัวนึงก็ขายบอกขายแล้วว่าโกบเกิน
ຈຸແບະ
มีทั้งเหล้าขาว
ຜູ້ສາວກິນແບະ
มีดไหมนี่
ຜູ້ສາວກິນແບະ
น้ำหมา
อะไรอ่ะ
กินไหม
ไปไป
ทางนี้
ตัวกิน
ເອົາໄດ້ໄໝ ເອົາໄດ້ໄໝ
กงยางใหญ่รีวิว
ເອົາໄດ້ໄໝ
อันนี้
กันว่านั้น
เอาได้ชอน
ไปเบิ่ง
ເອົາໄດ້ໄໝ ຈັກຕອນໃຫ້ເບິ່ງດູ ເອົາເບິ່ງດູ
เอาจักต้นให้เพิ่นเบิ่งอ่ะ
เก้าพัน
ອໍ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເບິ່ງ
อืม
ຊອຍຈຸແບະ
สองตอนบ่ได้นี่
ຜັກພັນເພິ່ນວ່າ
อ่า
ຜັກບໍ່ອຶດດອກນະ ອັນຍາມນີ້ຫາຜັກອ່ະ
มันต้องมีหอมพร้อม
อืม
ແຈ່ວເພຍ
เออกูก็เห็นกูถึกนะฮะ
ແອດ
โดดจ้วมแล้วเนาะ
ນີ້ລະຂອງແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
อืม
คนละเห็น
ໂອ້ ເປັນໄດ ໂອ້ ຄັກຄັກຄັກ
ค่ะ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 
ເອີ
อัน ตัวไก่ล้มนี่
ອີຫຍັງຊັ້ນ ອັນນີ້ຫັ້ນ
ตับตับ
ຂອງໃຜກິນນະຫັ້ນ
ของเด็กน้อย
ໂອ້ຍ
ผู้ใหญ่กินบ่ได้
ເດັກນ້ອຍ
เพิ่นบ่ให้ใส่ฟิลเตอร์
จ้า
ใส่ฟิลเตอร์อยู่บ่
เขาขายแล้ว
ມາພີ່ນ້ອງມາ
เอาเห็นแล้วกูคันได้บอกครับ
ຈູແບ ນ້ຳກັນ
คันสิอันนั้น
ຢູ່ໜ້າ ໜອງຫາງ ສະຫຼຸບ ໜ້າແລ້ວ
คันจ่ายเงินรถ ไอ้ตู่มาแล้วรถกู
ສະຫຼຸບໜ້າແລ້ວ ປີນີ້ຈັດແບ ປີໜ້າໄດ້ຮອດ300 ຈັດງົວເພິ່ນວ່າ
น้องหนึ่งขึ้นไป
ເອີ <laughs> ໂອ້ ໄດ້ການ ໄດ້ການ ນີ້ ແກ່ຂ້າວກໍໄດ້ ແຟນຕ້າ
โอ้นั่น
สองสาวนะ
9,000จะแข่งอยู่กู โอ้เขา
ถามวิทย์
ເອົາ ໄດ້ການ
เจ้าว่าบ่ซ้ำกูข่อย8,000น่ะบ่ยัก
ຈຸ ຕັບພ້ອມ
โอ้ยคอยก็เห็นโอ้ถึงงูคอยแข่งอยู่
เกลือกี่ต้มกว่าจังหน่อย
อืม
มันเป็นโพกโตไปเอง
เบิ่ง
ໂอ
บ่มีชิ้นกัน
้
กินน้องนะเด้อ
คอยเห็นแล้ว
มีแต่
ເປັນໄດຄົມລ່ຳບໍ່
ในเรื่องเลย
ตกบ่ได้เก็บตกบ่ได้เก็บสามเทื่อ
ຜູ້ສາວກິນເບອີກແລ້ວນີ້ກໍໄດ້ ເຮັດຈຸແຈ່ວຂີ້ເພຍ ລະບົບພະແນກ
นอกก็เฮ็ดแล้วมันลง
ພະແນກກັນປີ້ງ ພະແນກຄົວ ຈຸກໍຕ່າງຫາກອີກ
โอ้ยจ้าถอน
สองอย่างละนั่นกกยางใหญ่นิว Channel บ่
ພະແນກຫາຍໃຈທິ່ມກໍຫຼາຍຢູ່
ใจเย็นไม่เตอร์ครับ
พี่ใช้เว้นไม่เตออยู่พี่
ເຊຟ ເບິ່ງ ລັກສະນະການຫັ່ນນີ້
โอ้ แน่นอนขนาดเนาะ
เซฟเข่งเล็ก